ปล่อยวางหรือละเลยความฝันของคุณ หลายๆคนนะคะ ชอบที่จะละเลยความฝันของตัวเอง หลายๆคนเคยมีความฝันค่ะ ว่าฉันอยากจะมีบ้านแบบนี้ ฉันอยากจะมีรถแบบนี้ รถยี่ห้อเนี้ย แต่พอถึงณจุดหนึ่งอะค่ะ คุณกลับบอกกับตัวเองว่า บ้าเหรอ แบบนี้ก็เพียงพอแล้ว รถเหรอ มือสองก็ได้ ถามหน่อยนะคะว่าสิ่งที่คุณนะคะพูดออกมามันเกิดมาจากจิตใจและความคิดของคุณจริงๆใช่ไหมคะ แน่นอนคนส่วนใหญ่นะคะ มันไม่ได้เกิดมาจากความคิดหรือสิ่งที่คุณอยากจะได้จริงๆนะคะ และทำไมอะคะ วันนี้ทำไมคุณถึงจำเป็นที่จะต้องลดขนาดความฝันหรือเป้าหมายของคุณให้มันเล็กลงด้วยคะ เพราะอะไรคะ คุณก็จงทำเป้าหมายและเดินตามความฝันของคุณ ให้ไปถึงเป้าหมายของคุณ ที่มันเป็นเป้าหมายของคุณจริงๆ ไม่ใช่อะไรก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คนที่อยากจะประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ อยากจะมาเข้าโลกออนไลน์ แต่พอถึงนะจุดหนึ่งอะ ถ้าฉันต้องฝืนตัวเองอะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอะฉันไม่กล้า ฉันกลัว ฉันไม่กล้าออกกล้องอะ คุณไปโฟกัสสิ่งที่คุณไม่กล้าไงคะ แต่สาจะบอกแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ หรืออยากได้สิ่งที่มันเป็นเป้าหมายหรือความฝันของคุณจริงๆนะคะ ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายของคุณและเดินตามมันนะคะ เดินตามมันนะคะ ให้คุณนะคะกลับไปพิจารณาเป้าหมายของคุณว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเป้าหมายที่คุณกำลังทำมันใหญ่มากพอไหม คุณลองคิดดูสิคะเป้าหมายของคุณหรือคุณไปถึงฝั่งฝันแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นกับตัวเอง คุณลองจินตนาการดูสิคะชีวิตความเป็นอยู่ของคุณกับครอบครัวคุณมันจะเปลี่ยนไปแบบไหนอะไม่ดีเหรอคะ ถ้าวันนี้คุณไปถึงเป้าหมายของคุณจริงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่สาอยากจะบอกนั่นก็คือไม่ใช่โฟกัสที่ปัญหา ไม่ใช่บอกกับตัวเองว่าอะไรก็ได้ แต่วันนี้คุณต้องโฟกัสที่เป้าหมายและบอกกับตัวเองว่าฉันทำได้ และฉันจะทำมันให้ดีที่สุดนะคะ ยังไงนะคะ ลองกลับไปพิจารณาเป้าหมายของคุณนะคะ ว่ามันใหญ่มากพอไหม และถ้าเป้าหมายของคุณสำเร็จมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณและครอบครัวบ้าง ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์เพื่อแบ่งปันออกไป และติดตามสานะคะ ได้ที่เพจสาสาสอนรวยด้วยออนไลน์ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ